อยากเรียนหมอ แต่ไม่รู้จะเลือกมหาวิทยาลัยไหนดี คลิปนี้จะไปดู 8 คณะแพทยศาสตร์ทั่วไทย 1. แพทย์ศิริราช มหาวิทยาลัยมหิดล ที่หนึ่งในใจคนไทยมาตลอด เพราะเป็นคณะแพทย์ที่เก่าแก่และน่าเชื่อถือมากที่สุด ตั้งอยู่คู่กับโรงพยาบาลศิริราช ที่ขึ้นชื่อเรื่องงานวิจัยระดับประเทศ เคสคนไข้เยอะสุด ทำให้ได้ประสบการณ์และทางคลินิกแบบจัดเต็ม ใครอยากได้ความเข้มข้นด้านวิชาการ บวกการฝึกปฏิบัติต้องที่นี่เลย 2. แพทย์รามา โรงพยาบาลรามาธิบดี สายเทคโนโลยีการแพทย์ต้องรักที่นี่ เพราะมีเครื่องมือและระบบการสอนที่ทันสมัยมาก เน้นบ่มเพาะนักศึกษาอย่างเป็นระบบ ทั้งการวิจัย การเรียนแบบลงมือจริง และการพัฒนาทักษะการทำงานร่วมกับแพทย์หลายสาขา 3. คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขึ้นชื่อเรื่องความทันสมัยของหลักสูตร การสอนมีระบบ และทีมอาจารย์ที่เชี่ยวชาญหลากหลายสาขา จุดเด่นคือได้ฝึกในโรงพยาบาลจุฬาที่มีเคสซับซ้อนจำนวนมาก สภาพแวดล้อมอุปกรณ์ครบ 4. แพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โรงเรียนแพทย์เก่าแก่ลำดับที่ 3 ของประเทศไทย จุดเด่นคือการเรียนการสอนที่มีความเป็นกันเอง ระหว่างอาจารย์กับนักศึกษา พร้อมเคสจริงจำนวนมาก ทำให้ได้ประสบการณ์หลากหลาย และเป็นสถาบันที่ผลิตบุคลากรทางแพทย์คุณภาพอย่างต่อเนื่องมานานมาก ลำดับที่ 5 วิทยาลัยแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต เป็นสถาบันแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกของไทย จัดการเรียนการสอนในรูปแบบเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลและเอกชนอย่างเป็นธรรม ลำดับที่ 6 คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จุดเด่นคือเน้นวิชาการ แน่นทั้งด้านความรู้และทักษะคิดวิเคราะห์ พร้อมสนับสนุนงานวิจัยแบบจริงจัง แถมบรรยากาศการเรียนยังดีมาก เป็นสังคมการเรียนรู้ที่สร้างให้เป็นหมอที่มีความรู้และคุณธรรมไปพร้อมกัน ลำดับที่ 7 แพทยศาสตร์ม.ขอนแก่น เป็นคณะแพทย์อันดับ 5 ของประเทศไทย และขึ้นชื่อเรื่องการฝึกงานจริงในโรงพยาบาลศรีนครินทร์ เคสคนไข้แน่นมีทุกประเภท ทำให้เกิดการเรียนรู้แบบลึกมาก ใครอยากได้ประสบการณ์เคสหนัก เคสหายาก มาที่นี่ได้เจอแน่นอน ลำดับที่ 8 วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข ม.อุบลราชธานี เด่นเรื่องการทำงานจริงในพื้นที่ชุมชน เหมาะกับคนที่อยากเป็นหมอชุมชน และทำงานใกล้ชิดกับประชาชนได้เจอหลากหลายสถานการณ์ และได้ลงพื้นที่จริงตลอดหลักสูตร